เรามีรายงานพิเศษ ซึ่งช่วงนี้ปอเปี๊ยะลงไปเองนะคะ ไปพูดคุยกับศิลปินในดวงใจนะคะ จะมีทุกวันศุกร์เลย ใครนะคะ รอติดตามได้ทุกวันศุกร์กับกาลเวลาพาคุยค่ะ จากการล้มป่วยของแอนอังคณาทิมดี อดีตเซ็กซี่สตาร์เมืองไทยทำให้บรรดานักแสดงศิลปินต่างยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เช่นเดียวกับศิลปินท่านนี้บิลลี่โอแกนที่เคยร่วมงานละครด้วยกัน อีกทั้งยังเคยเป็นศิลปินร่วมค่าย บิลลี่จึงรวมตัวกับเพื่อนพ้องจัดคอนเสิร์ตเพื่อหารายได้ช่วยเหลือเพื่อนเก่าให้หายเร็ววัน ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะบิลลี่โอแกนก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ผ่านมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิต วันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง กาลเวลาพาคุยพาไปคุยกับเขาค่ะ มรสุมครั้งใหญ่ที่ว่านี้ก็คือวิกฤตจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จนทำให้บิลลี่โอแกนกลายเป็นบุคคลล้มละลายเมื่อปี 2557จากนั้นร็อกเกอร์ระดับตำนานคนนี้ก็ตั้งใจจะใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม คอยช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในวงการบันเทิง หรือแม้กระทั่งคนทั่วไป ตอนแบบแรกที่พี่บิลลี่ทราบว่าพี่แอนล้มป่วยกระทันหันแบบนี้เนี่ยรู้สึกยังไงพี่
ก็เอาใจช่วยให้ กลับมาเหมือนเดิมนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงสดใสเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ในวงการบันเทิงเราเนี่ยเราก็จริงๆก็ช่วยเหลือกันมาเกือบ ถ่ายทอดกันเป็นรุ่นๆนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยมันเกิดมามันก็จะมีเรื่องของเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา นะครับดังนั้นการที่แล้วอาชีพศิลปินอะไรต่างๆเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ได้ พูดตรงๆว่าไม่ได้มีสวัสดิการบางทีก็ต้องอาศัยการที่ คนในวงการหรือนักดนตรีอะไรเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันซึ่งเรา ก็จะมีอยู่เรื่อยๆครับพวกเราก็ช่วยกันด้วยถือว่าเป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับโลกนี้ทำอะไรเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ ช่วยเหลือกันได้ก็ทำกันไปแค่นั้นพวกเราไม่ได้ไปคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องคนที่ ยังอยู่ก็ต้องช่วยเหลือต่อสู้ชีวิตกันไป
คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าบิลลี่โอแกนในวัย 50 ปี แม้ว่าจะผ่านมรสุมลูกใหญ่แค่ไหน แต่ทำไมเขาไม่เคยคิดท้อ และยังตั้งใจจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม และนี่คือคำตอบของเขาค่ะ
ทำชีวิตให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นบ้างนอกเหนือจากที่เราทำของตัวเองแล้วเนี่ยเรามีเวลาเหลืออะไรเงี้ยก็แบ่งปันทำประโยชน์ให้คนอื่น ครับดูพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับได้ทรงทำตัวอย่างไว้ให้พวกเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ได้ทรงทำมาตลอดพระชนชีพของท่านแล้วก็ เนี่ยตอนนี้เหลือที่เราละพอท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยเหลือที่พวกเราทุกคนละ จะมานำมาใช้ในชีวิตกันจริงๆหรือเปล่า
สุดท้าย
ครับ ก็ขอให้โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะครับก็ น้อมนำเอา นะครับพระบารมี
ค่ะ
ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ขอพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ ช่วยให้พวกเราทุกๆคนก็นะฮะผ่านพ้นชีวิตในแต่ละปีด้วยดีให้ประเทศไทยเราก็มีความสงบสุข
ค่ะ
ยั่งยืนแล้วก็ช่วยเหลือกันแบบพ่อกับลูกนะครับที่ท่านได้ทำแนวทางไว้ให้เรา
และนี่ก็คือชีวิตของบิลลี่โอแกนค่ะ แบบอย่างของคนสู้ชีวิตที่คิดดีทำดี ปัจจุบันบิลลี่ยังไม่ยอมแพ้นะคะ มุ่งมั่นทำธุรกิจเลี้ยงชีพ แถมกระซิบบอกกับกาลเวลาพาคุยว่า ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าจะรีบแจ้งให้ทราบกันค่ะ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับร็อกเกอร์ในดวงใจคนนี้ ให้ประสบความสำเร็จดังหวังค่ะ
ด้วยความจริงจัง ยิ่งใหญ่ ไม่เหลืออะไรให้เห็นกันเลย
นี่แหละค่ะบิลลี่โอแกนมาดเข้มนะ ใครจะไปคิดว่าชีวิตวันหนึ่งพี่บิลลี่จะต้องผ่านมรสุมคือล้มละลาย ไม่สามารถทำธุรกรรมการเงินใดๆได้เลย
ใช่แต่ว่าเห็นว่าจะดีขึ้นนะ
ดีขึ้นแหละ
ทุกอย่างชีวิตมันมีดิ่งสุดมันก็ต้องมีขึ้นมาได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
นะฮะ